ทุกอย่างบนโลกใบนี้ล้วนแต่มีราคากลางทั้งสิ้นจะไม่มีราคาอุปโลกหรือมโนกันไปเอง ตัวอย่างเช่น โลหะที่ทำจิวเวลรี่ก็คือทองคำและ silver อ่ะแถมให้เป็นแพลตินัมด้วย คือพวกนี้เขามีราคากลาง มีกราฟให้ดูว่าราคาตลาดโลกมันอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ในแต่ละวัน ส่วนเพชรนั้นนะครับต้องแยกออกมาเป็น 2 โหมด มันจะเป็นราคาเพชรดิบตรงเนี้ยมันจะไม่มีราคากลางแสดงให้ใครได้รับทราบ เพราะเจ้ามือใหญ่ผู้ควบคุมหลักก็คือเดอเบียนจะเปิดราคาตรงนี้เฉพาะกลุ่ม sightholder ให้เข้ามาจับจ่ายซื้อเพชรดิบกันเท่านั้น ส่วนราคากลางของเพชรจะเรียกมันว่ากลางไหม มันก็เป็นราคากลางแต่จริงๆแล้วมันสำหรับผู้ค้าครับ โดยปัจจุบันจะไม่มีราคากลางสำหรับผู้ซื้อไม่เหมือนกับทองคำราคากลางตรงนั้นก็คือเพชรที่เจียระไนแล้ว หรือเราเรียกเขาว่า Rapaport ราคากลางของ Rapaport จะกำหนดคุณภาพแค่ 2 อย่างเท่านั้นก็คือเรื่อง color คือน้ำและ clarity คือความสะอาด ผู้ค้าเพชรจะยึดราคา Rapaport ตรงนี้ไว้เมื่อทำการซื้อขายจริงนั้น มันจะต้องดูเรื่องคุณภาพการเจียระไนเข้ามาเป็นองค์ประกอบสำคัญด้วย ซึ่งตรงนี้มันจะเกิดคำว่าอะไรรู้ไหมครับ การต่อรองราคา เมื่อเข้าสนามซื้อจริง ๆ แล้วมีราคา Rapaport เวลาผมซื้อเนี่ยผมจะทำการต่อรองเลยว่าจะลดให้ผมกี่เปอร์เซ็นต์ 10 20 30%อะไรก็ว่ากันไป และวงการนี้ยิ่งซื้อมากก็ยิ่งได้ราคาถูกลง ฉะนั้นนี่คือปัจจัยสำคัญเลยที่ทำให้ร้านเพชรแต่ละที่ผู้ค้าเพชรแต่ละราย เปิดราคาขายให้กับผู้ซื้อไม่เท่ากัน ถ้าคุณอยากซื้อเพชรและคุณอยากได้ราคาที่มันยุติธรรม จงศึกษาเรื่อง Rapaport เป็นแกนไว้ว่ามันอยู่ประมาณนี้จะไม่ได้ไปซื้อแล้วโดนเขาฟันหัวแบก